แทน ตื่นมาทานข้าวอาบน้ำได้แล้วลูกเดี๋ยวแม่ไปเปิดร้านสาย แล้วนี่อะไรเนี่ยลูกทำไมมันสกปรกเลอะเทอะอย่างนี้ อีกางเกงในยังเป็นเลข8เลย
แม่ นี่วันอาทิตย์นะผมขออีกครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะครับ
โอ้ยแล้วนี่อะไร แทน อันนี้มันคราบอะไรเนี่ยลูกแข็งเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย
แม่
อี อย่าบอกนะ แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าถ้าเกิดจะทำแบบนี้ให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ด แบบนี้มันซักยากรู้ไหมลูก โอ้ยเด็กๆก็ไม่เป็นแบบนี้แล้วทำไมตอนนี้มันสกปรกเลอะเทอะแบบนี้ล่ะเนี่ยลูก แทน ไปเลยไปเลยรีบไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วไปทานข้าวข้างล่างนะ